รีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นราคาร้อยกว่าบาทจาก Lazada จะใช้ดีหรือจะกองเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์มาดูกัน แกะกล่องมาก็จะเจอตัวหุ่น ไม้กวาด ผ้าถู สาย ยู เอส บี แค่นี้เลย มาลองประกอบกัน หงายหุ่นหุ่นขึ้นมา เอาไม้กวาดใส่ลงไป ออกแรงกดเล็กน้อย ส่วนผ้าถูนั้น มีกาวสองหน้าแปะอยู่ ลองเปิด ไม่มีฟังก์ชันกันหล่น ดังนั้นอย่าใช้ที่สูง เป้าหมายที่ซื้อมา เพราะเรามีโรงงานผลิตขนอยู่ในบ้าน อ้าว ผลิตสิขนนะ เกาทิ้งกระจายกระจายทิ้ง สรุปแล้วก็ใช้ได้อยู่นะร้อยกว่าบาทก็เอาไว้ดูดเศษฝุ่นเศษผงเศษขนหมาอะไรเงี้ยได้อยู่นะ แต่ว่าพื้นที่มันไม่ มันไม่เหมาะกับพื้นที่กว้างๆนะ ถ้าพื้นที่กว้างๆมันก็จะต้องเดินไปเดินมาเยอะหน่อยแล้วมันไปแบบไม่มีทิศทางอ่ะเราก็ต้อง คอยเดินเขี่ยมันน่าจะเหมาะสำหรับห้องนอนห้องอะไรเล็กที่มันไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยก็พอช่วยได้นะ แต่ว่าโดยรวมประสิทธิภาพถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะโอเคนะ ก็ใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปสั่งกันได้ใน Lazada แล้วก็รอของนานหน่อยนะ เพราะมันมาจากจีนไปไหนวะ เออแค่นี้แหละไปละ